ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูคันเบ็ดอัปเดตมาใหม่อย่าง Heaven Rod นั่นเองทุกคน มาเริ่มกันที่ stat ของ Heaven Rod กันก่อนเลยนะคะ ตัวความเร็วล่อปลานะคะ จะอยู่ที่ระดับปานกลาง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Lucky สูงมาก สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ Control ศูนย์จุดสอง Resilience สามสิบ ไม่มีขีดจำกัดของน้ำหนักปลาทุกคนและที่พิเศษเลยก็คือความสามารถ Heavenly นะคะ ซึ่งช่วยเพิ่มราคาขายปลาถึง ห้า เท่า โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รองจากออโรราเลยหรือเปล่า ถ้าใครลองเล่นนะคะ แนะนำ Enchant เป็นพวก Hasty ก็ได้นะคะ หรือพวก Swift อะไรเงี้ยนะคะ ที่เขาแบบว่าลดเปอร์เซ็นต์การเย่อปลานั่นเองทุกคน ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย เท่ด้วย รายละเอียดการหาคริสตัลหาปุ่มลึกกว่านี้นะคะทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะ สามารถไปกดดูได้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว Heaven Rod นะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย